คุณผู้ชมทุกท่านครับตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับน้องดอกกับน้องหมอกนะครับนี่ครับสองตัวนี้ครับเป็นแมวเพศเมียนะครับแมวจรทั้งสองตัวนะครับเวลาที่เขามาเจอกันเขาก็จะมีปัญหากันแบบนี้ตลอดนะครับร้องข่มขู่กันตลอดแบบนี้กันแทบทั้งคืนกันเลยทีเดียวและให้คุณผู้ชมสังเกตตรงลูกศรนะครับคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับอะไรแวบๆนั่นคุณผู้ชมนั่นไปแล้วครับนั่นคือน้องลายนะครับน้องลายเป็นแมวเพศผู้ตัวเดียวที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับน้องลายเป็นแมวเท่แมว smart แมวหัวสิงโตนั่นแหละครับคุณผู้ชมนะครับนั่นเขาเป็นแฟนของน้องดอกและก็น้องหมอกนะครับเวลาที่เขามาเจอกันพร้อมกันนะครับเหมือนเขานัดสองคนนี้มาเจอกันพร้อมกันไม่ใช่สองคนคุณผู้ชมสองตัวนะครับมาเจอกันพร้อมกันแล้วบังเอิญมาเจอพร้อมกันทีไรก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ทั้งคืนเหตุการณ์วันนี้ก็คือเมื่อกี้น้องลายก็อยู่ตรงนี้แหละกำลังจะจูจีกุ๊กกิ๊กอะไรกับน้องหมอกพอดีน้องดอกเขาเดินมาใต้ท้องรถพอดีน้องหมอกหันมาเห็นพอดีก็เกิดการข่มขู่กันแบบนี้แหละครับในส่วนตัวของน้องลายนะครับมาเห็นสองตัวมาเจอกันแล้วกูไม่อยู่แล้วก็เพ่นไปก่อนดีฝ่าเอาตัวรอดไปก่อนนะครับไม่ได้สนใจไม่ได้คอยดูหรือว่าสองตัวนี้จะเกิดปัญหากันจะตีกันจะกัดกันจะสู้กันอะไรไม่สนคือในใจของน้องลายเขาคงคิดว่าผู้หญิงเคลียร์กันเองก็แล้วกันคุณมาชอบผมอีกผมไม่ได้สนใจแล้วคุณหรอกคุณมาชอบผมเองเคลียร์กันเองผมไปก่อนเด้อ